คุยกัน
บอกให้นำมาเลย
แล้วผมว่าเราเดือดกันแค่ในไฟแล้วถ้อยคำที่พูดไปก็ยังไงผมเป็นตัวแทนของแก๊งครับ
ไอ้สุดจูนอะ
ก็ขอ
เล่นเอา
โทษแทนด้วย
บัตรโอนไหม
แล้วก็ในเรื่องเริ่มต้นที่เกิดขึ้น อันนั้นเราก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ
ชาบู
ครับ
เปิด
ครับขอโทษด้วย
ยินดีครับ
เปิดเปล่า
ขอโทษครับขอโทษ
แล้วก็
ครับ
ขอโทษด้วยเช่นกันครับ
สั่งผมก็อยากจะพูด ผมก็เหนือสิ่งอื่นใดก็สิ่งที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ผมก็ขอโทษนะครับ และยอมรับห้าพยัคฆ์จากใจจริงว่าเป็นเกมที่เล่นสนุก
ครับ
จริง ๆ ครับสนุกแล้วก็ยอมรับทุกอย่างครับว่าห้าพยัคฆ์เป็นแก๊งที่อยู่มานานแล้วก็ผมก็ respect ครับ
อุ้ยอย่าบอกว่าอยู่มานานเนี่ยเขินเลย
ครับ
ไปลง แล้วข้าวน้องหมดด้วยอะนะเว
ผมลง โอเค
มีใครมีข้าวไหมอะครับ
ฮัลโหลคะ
อ๋อคุณหมอใส่บินมาเลยค่ะ กระเป๋ามาเลยค่ะ
โอเค
เธอเขาบอกว่าเขาจะมีทีมงานไปถ่ายทำตอนเรา
เอามา
รถใครเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้เข้าไปข้างในได้เลย
เชิญด้านในเลยครับ
โอเคครับ
ใครมันขับมาเจ๊สมอนแน่เลยเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง ร่อนสมอนอยู่ไหน อาวันช็อตเชิญนั่งครับ
แหมจริงเดี๋ยวบูนเพื่อนเยอะๆมันจะได้คิดเดี๋ยวพี่ปาดมันจะไปแล้วเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะ
20 ล้านอ๋อยัง
พี่ สภาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้านะคะ
อยู่ข้างนอก
แต่ว่า
อ้าว
เพื่อนผมอยู่ในนี่หมดแล้ว
เขาบอกให้มานั่งตรงนี้พี่ไซมีข้าวไหม
เรียกให้มานั่งเอง
มีใครมีข้าวไหม
ใช่
น้องขอหน่อย
นาบีก็ไม่มีครับ ไม่มีปะวะ
เชิญเลยครับ
ไม่มี
เชิญนั่งได้เลยครับ ทาง OS กับทางห้าพยัคฆ์นะ
ข้าว
เอ่อ
ไม่เอา
ถ้าน้อง
อะไรนะ
อย่าพึ่งมันยังไม่จบอย่าพึ่ง
ปะเทาเอ้ย
จะขายข้าวแล้ว
จาน3 ล้านอย่านะ
เฮ้ย โรนินไอ้เหี้ยโคหบดิเหม็นวะ
เมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงก็บูลลี่กู
โคโค่นะครับรับข้าวใช่ไหมโคโค่
ไม่มีนะ
มีครับไม่มี
โคนี่ปากบูลลี่อยู่นะน้ำแข็งเต็มแก้วคิดแล้ววีแล้วเอ้ยน้ำแข็งเต็มแล้วตอนนี้ลิ้นเหลวละ
พี่เหมอแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
โอเคครับ
กิฟในสะพานโดน5,000หรือเปล่า
นี่เฮียงน่าจะมีข้าวจริง
เอ้ยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยครับมีข้าวไหม
โอ้โห
เปิดบอลดิ
อร่อยเชียว
บอกเพื่อนซื้อข้าวมาได้ไหม
เออเราเอ้ยขอโทษโทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษ
ครับเชิญนั่งเลยนะคะเชิญนั่งได้เลย
โทษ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 
มาแล้วครับ
พี่โอนเหนือ
เชิญนั่งได้เลยครับ
ฮอย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่ป่าดอะทำไมมาตอนที่แบบมันจบแล้วอะไม่มาเราไม่มาตอนที่มันไฟอยู่
แค่ดูบุหรี่ตาแมวว่าเหม็น
ยังดูบริตาไปอีกเหรอ
โอเค
หิวข้าวเดี๋ยวลงเช่
อันนี้ห้าพยัคฆ์มาพร้อมกันหรือยังครับ
ยังครับ
โอเค
ไปวันช็อตครบยัง
ใครครบมึง
เอ้ยอะไร
วันช็อตว่าไงวันช็อต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฟีบี้ ไม่ต้องอันเจอครับเดี๋ยวรอให้เวลาหมดเราค่อยมาสภาเลยโอเค
ก็เดี๋ยวขอตัวแทนทางฝั่งห้าพยัคฆ์เป็นเฮียยงเนาะ
ครับหายเสียง
โอเค ตัวแทนฝั่งวันช็อตเป็นใครครับ
ครับผม
ไอชอขยับมาข้างหน้านิดนึง
ถ้าเทลีนายก็ชัดขายเขา
โอเค
ดูตลอดเหรอเอาดี
สั่งข้าวได้
อันนี้ยังมี ติดทะเลาะวิวาทอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้จำเป็นต้องรอไหมฮะหรือว่า
ไม่จำเป็นครับได้เลยครับ
เมื่อ สตอรี่จบ
ได้เลยเนาะ
ที่จะหายไม่หายแล้วน้องไม่หายแล้วพี่ป่าคอยดูเลยพี่ป่ามาดูทุกวันด้วย
โอเค ตอนนี้นะครับสำหรับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
มาทุกวันแล้ว
ระหว่างสองแก๊งนะครับ
ไม่หายไปไหนละ
ระหว่างห้าพยัคฆ์หนีและก็ทางวันช็อตนะครับ ตอนนี้ ดำเนินมาถึงเรื่องเลยมาก็ใกล้จะจบนะครับแต่วันนี้ทางห้าพยัคฆ์ติดต่อทางสภามาว่าขอยุติเหตุทะเลาะวิวาทในครั้งนี้นะครับ ก็ ต้นเหตุ อะไรต่างๆ ก็ขอให้เคลียร์ใจกันแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ต้นเหตุนี้จะไม่สามารถ
จริงไม่หายไปแล้ว
นำมาใช้ในการก่อเหตุทะเลาะวิวาทครั้งต่อไปได้นะครับ
ว่างแล้ว
ก็ขอทวนในส่วนของเงินเดิมพันนะครับ เงินเดิมพันที่ทั้งสองฝั่งตกลงวางไว้ก็คือ จำนวน 5 ล้าน นะครับ ก็คือเป็นใน 5 ล้านนี้จะเป็นเงินครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นทรัพย์สินนะครับ ซึ่งทรัพย์สินเดี๋ยวจะให้ทางทั้งสองแก๊งไปตกลงกันเองแล้วกันนะ แล้วก็แท็กแก๊งนะครับ แท็กแก๊งจำนวน 10 แท็กนะครับ ซึ่งวันนี้ทางฝั่งห้าพยัคฆ์มาขอยุติเหตุ ทะเลาะวิวาทนะครับ ต้องเป็นคน
จุดอันไป
จ่าย ค่าเดิมพันนี้ให้กับทางวันช็อตนะครับ เป็นเงินสดจำนวน2ล้าน5ส่วนทรัพย์สินก็ไปตกลงกันเองนะครับ ให้มูลค่าได้2ล้าน5นะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้
สวัสดีครับ
จะผ่านกลางที่สภาหรือว่าจะ ส่งตรงให้กันเองครับ
ผ่านการที่สภาครับ เดี๋ยวส่งก่อนรีได้ไหมครับ
โอเค ก็คือ เดี๋ยวเงินเดี๋ยวค่อยมาให้ใช่ไหม
อ๋อแท็กแก๊งไปก่อนเลยครับ อันดับแรก
อ่ะอุ๊กอุ๊กอุ๊กผ่านกลางให้หน่อย
กลางใช่ไหมครับโอเคมาได้เลย
เออ 10 อันครบถ้วนนะ
ครับ
โอเค
10 อัน
ส่งให้วันช็อตเลยครับ
นี่ครับ
ส่วนเงินเฮียยงบอกว่า ตอนไหนนะ
เดี๋ยวก็ก่อนรีเลยครับเงิน
ก่อนรี โอเค แสดงว่าคนที่ถือเงินไม่ได้อยู่ตรงนี้ถูกต้องไหม
นั่นล่าสุดลืม
ไม่บอกครับ
ไปแล้ว
โอเค โอเค ได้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 
นั่นเราลืมละลืมน้อง
อ่ะทีนี้
ครับได้ครับ
ลืม
ก่อนรีจะกี่โมงอะไรยังไงจะให้จะได้หมาย
เดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวรอเขาออกจาก เรือนจำแป๊บ
อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะ งั้นระหว่างนี้นะครับ ก็ตามธรรมเนียมนะครับ
ฮัลโหล
ทาง
ได้ยินว่า
ห้าพยัคฆ์ครับ มีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินว่าไง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
สภาเบิกรถ
อ้นมีอะไรจะกล่าวไหมครับอ้นตะอ้น
มาพร้อม
เชิญเลยครับ
อ่ะพี่อ้วนเชิ
นานสาว
ญ
ยอครับพยอ
อย่างอื่นต้องขอโทษก่อนนะครับวันช็อต
พยอ
อันนี้ใน
พยอมีเงิน
story อะไรที่มันเกิดขึ้นไปเนี่ย
หนูกระซิบนะ
อันนี้ผมว่าเป็น
มีเงิน 20,000ไหมโอนให้บาเลตหน่อย
entertain
ทำอะไรอ่ะ
การ fight ครับให้สนุกแล้วก็วันช็อตก็เล่นได้สนุกอะไรที่
ใน
ค่าโจรออก
ถ้อยคำที่ไม่ดีครับ
กระเป๋า
ออกมาจากแก๊งผมหรือว่าอะไรเนี่ย
น้อง
รวมแล้วมันก็คืออารมณ์เกมนะครับ แล้วส่วนตัวผมก็ยอมรับ
คือจำเป็นต้องเสียไหม
ว่า
373
ของวันช็อตเนี่ย
20,000
คือเป็นแก๊งที่น่ากลัว
จำเป็นต้องเสียปะ
ครับอันนี้ผมไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย แล้วผมก็
หมายถึง
ผมรู้สึกมาทั้งแก๊งผม
จำเป็นไหม
รู้สึกอย่างนี้มานานแล้วล่ะครับ ว่าวันช็อตเป็น
ไม่รู้ว่ารถน้องมันดี
แก๊งที่ไฟแข็งมากแล้วก็
น้อง
ไม่เคยขับเหมือนกัน
เราก็ ยอมรับวันช็อต
น้องเหมือนจะมีกล่องจูน
15,000แล้ว
กำลังใจครับในการเติบโตเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือใน fight มันเดือดยังไงก็แล้วแต่ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยพื้นฐานเนี่ย ก็คือคุยกันดีคุยกันได้อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมรู้จักบางคนในแก๊งอย่างทาคุมิกับ โรนินผมไปเจอมาน้องก็คุยกันดี
บอกให้นำมาเลย
แล้วผมว่าเราเดือดกันแค่ใน fight แล้วถ้อยคำที่พูดไปก็ยังไงผมเป็นตัวแทนของแก๊งครับก็ขอโทษแทนด้วย
บัตรโอนไหม
แล้วก็ในเรื่องเริ่มต้นที่เกิดขึ้นอันนั้นเราก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยครับ
ชาบู
ครับ
ครับขอโทษด้วย
ยินดีครับ
กระเป๋า
ขอโทษครับขอโทษ
แล้วก็
ขอโทษด้วยเช่นกันครับ
สั่งผมก็อยากจะพูด ผมก็เหนือสิ่งอื่นใดก็สิ่งที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ผมก็ขอโทษนะครับ และยอมรับห้าพยัคฆ์จากใจจริงว่าเป็นเกมที่เล่นสนุก
ครับ
จริง ๆ ครับสนุกแล้วก็ ยอมรับทุกอย่างครับว่าห้าพยัคฆ์เป็นแก๊งที่อยู่มานานแล้วก็ผมก็ respect ครับ
อุ๊ยอย่าบอกว่าอยู่มานานเนี่ยเขินเลย
ครับ
อยู่มัน
แก่แล้วแหละ
เดี๋ยว ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมันทางวันช็อตนะครับ เดี๋ยว
ครับ
ขอพวกผมไปฝึกฝีมือก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
2-3 เดือนเดี๋ยวไปหาใหม่
ได้
เจอกัน
วันนี้สนุกมากครับ วันนี้สนุก
ครับไม่เป็นไร
ทุกวันเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ในฐานะสภานะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองแก๊งนะครับ ที่มีเหตุทะเลาะวิวาทมันๆอย่างนี้ให้ได้ติดตามกันนะครับ
ขอบคุณทั้งสองแก๊ง
ก็ขอให้ทั้งสองแก๊งอยู่ในเคคราวต่อไปอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องเฮียยงว่าไง
เดี๋ยวผมโอนให้เลยครับ เดี๋ยว
โอเค
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวรถไปรอโอนข้างหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้า
รถอะไรนะฮะ
เลยครับเดี๋ยวให้นักข่าวมาถ่ายรูป
จักรยานกี่คันนะครับ
แสนกัน
GTB GB ครับ เดี๋ยวจะไปเอาข้างหน้าเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
โอเค ไปเลยครับด้านหน้าเชิญครับ
ที่หลังผมขิงเรื่องจำนวนเงินนะลดกันบ้างเพราะว่าผมใจมันลด
ผมก็กะเอาจริงนะ ผมก็ใน3 ล้านให้คุณต่อสักสอง
ผมไม่
ให้คุณต่อสัก2 ล้าน
พี่ไปคุยกับพี่โอนพี่โอนเบอร์พี่โอนน่ะ
ไป
ไอสัตว์แล้วไม่มาด้วยนะคนพูดอะ
โอ้ย
คุณผู้หญิงครับนม
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะพี่ ไอ้โบไอ้โบ
ไปไหนไอ้โบ
ไอ้โบไปไหนไอ้โบ
ต้องขอโทษลงเกมครับ
ครับ
นั่นแหละ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
มี20กว่าคนบัฟกูคนเดียวกูจะลอง
ครับ
สมควรกับคำนี้ที่สุดแล้วไอ้โคไอ้
ทุกคนทุกคนมาถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวเขายังมาไม่ครบเลยนะ
ถ่ายรูปกัน
เฮ้ยเดี๋ยวรอเขาก่อนก็ได้
ให้เขามาครบๆก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวสแกนก่อนนี่เลย จี้ปมนะอันนี้ นี่เลย
ผมแก่
พี่ขอบคุณนะได้ฉายาใหม่มันเลย
ยังไงทุกคนต้องเรียกมันไอโบนะพวกเราอะ
ไอโบ
ไอโบ
ไอโบมานี่
โบโบกลับมานี่
เนี่ยแล้วผมก็ต้องได้เรา FC กันโอเคเรา
โอ้แก๊งมี20กว่าคนเรียกกูคนเดียวทั้งไฟ
ไม่สองแถว
เราเด่นหรือเปล่า
แถวที่10แหละตอนนั้น
โอ้โห จะเดินไปข้างหลัง
อันนี้ครบหรือยังครับขาดใคร
เอาเหี้ย
เยอะเลย
ผมกดผิด
บอกแคนบอกแคน
บอกแคนบอกแคนบอกแคน
เอาแคนดิแป๊บหนึ่งกูหาท่าแคน
ยังไม่พร้อมครับยัง
กูหาแคนเปล่า
เพิ่งจะ
ยังไม่พร้อมครับ
สักครู่ครับท่ารอไปก่อนครับ
335ครับ335
ได้ครับได้ครับไม่ได้
ตอนนี้ดีกว่า
ฮัลโหลครับพี่เต๋า
จะนั่งอ่ะขึ้นหน้าเลย
ขอนั่งด้วยคนนะครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
วันช็อตครับครับหนูรอพี่นะ
ตะหนูถ่ายรูปไม่เสร็จสับ
อะไรนะอะไรเยอะไหมมันขาด
ไอโบ
โบกลับมา
5 ล้าน
รอเพื่อน
แขนพี่อะบัง
รอเพื่อนไหมครับเห็นเพื่อนอยู่โรงพยาบาล
เขาซะด้วย
วันช็อตกับห้าพยัคฆ์ผมประกาศ cooldown ให้ทั้งสองฝั่ง 7 วันนะครับ
ครับได้ครับ
เห็นกับการที่ขยัน fight กันโอ้โหหลาย fight เลย
โอ้เรามายืนข้างๆ
ขายให้หมดตัวไปเลยแต่ไม่หายแล้วไม่หาย
เฮ้ย
มึงไม่ยีดองที่
กูว่ามัน
ไอโคแม่งบอกกูย้ายแก๊งได้ไหมเนี่ย
ว่ามันไม่จบเหมือนมันจะไม่จบว่ะไอ้ซ่ากับแก๊งกูเนี่ยไอ้เว
ตีเหรียญป่ะตีเหรียญป่ะ
เตรียมหา
ตีเหรียญเลยโค
ไม่หาย
ขึ้นคนเดียวสอง
ห้าพยัคฆ์กับวันช็อตเดี๋ยวนักข่าวมานะครับสักครู่นะ
เข้าจะหมดเดี๋ยวตัวนี้
พี่ตั้งโต๊ะไปยังอ่ะ
นั่งรออยู่
สั่งเอาท่านี้ขอนามขอนามท่านี้สั่ง
เขาทำไหน
คออาร์มไงเอ็งก็พิมพ์มาดิ
ขออนุญาตอยู่บังหน่อยนะ
โอ้โหเราอะโถมาถึงขั้นแช่งกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอนักข่าวมาทำข่าวก่อนนะ
ผมขอรองเท้าก่อนได้ไหมอ่ะหนึ่งที
อยากอาบน้ำนอนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ตื่น
จะไปเด้งบักหน้า
ไฟสนุกมาก
ทำไมกล้องสภาไม่ชัดเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
สภามือใหม่ครับถ่ายรูปไม่ค่อยเก่ง
ทำไมกล้องสภาไม่ชัดเลยครับ
สภาเครื่องคิดเลขถ่ายทำไมครับ
สรุปได้ต้องขอบคุณทั้งสองฝั่งครับเพราะว่าทั้งสองฝั่งเล่น
พี่อ้น
มีฟิลเตอร์หมอกไหมครับชอบมากเลย
เดี๋ยวต้องรองั้นเดี๋ยวต้องรอนักข่าวแป๊บนึง
มาแล้วครับมาแล้วครับนักข่าวมาแล้วครับตาหนู thank you มากเลย
เชียร์ยินดีพี่
เขียวเขียว
เขียวเลิก
เป็นที่ระทึกก่อนเดี๋ยว
เราอะเดี๋ยวนี้เราไม่เข้าข้างกันแล้วนะ
รอข้างหลัง
ติดเทดิ
เราแป๊บนึงครับเราเพื่อนก่อน
ธันวาปิง40,000
พิเชษ
ยังมีอีกยังมีอีก
มีใครอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
เดี๋ยวรอ
บอกเพื่อนกับ
เรียบแล้วเรียบแล้วเรียบแล้ว
กลายเป็นกูต้องหลบอย่างนั้นแหละ
จะบูไปกดตังค์
อะไร
พาเทพาอย่าบัง
เราสีล้มก่อนครับเราสีล้มก่อน
โอเคได้ละ
มากูโดนลอยหลังไปอยู่หลังนะโอ้
เล้งบังพี่หนุ่ม
พี่แบงค์อย่าบัง
พี่แบงค์หาที่นั่งเลยครับพี่แบงค์ เราเหยียบไปข้างหน้าเลย
โอ้โหโอ้โหไม่เอา
อ๋อไม่ได้เหรอ
ข้างหน้า
โบโบอย่า
โบมึงอย่าดื้อดิโบ
โบมึงอย่าดื้อดิ
เสีย
ได้ฉายาไปเฉยเลยชีวิต
สั่งเหยียบมา
ขอบคุณที่ตั้งชื่อให้มันนะครับ
มา100 โลด้วยดูดิ
ใครว่าข้าง
เฮียมาข้างหน้าเปล่า
น่าจะ
พี่บา
มาแล้วมาแล้ว
หน่อยพี่บา
น่าจะตามเขาวันครึ่งหนึ่ง
นี่ใครดันผมมาตรงนี้เนี่ย
พี่เป้า
ขออนุญาตภาพก็หนักขวา
อ้าวเดี๋ยวมาซ้ายทุกคน
สีล้มมาซ้ายหน่อยครับ
ขออนุญาตนะครับ
เข้ามาเลย
ขออนุญาตครับ
มาซ้ายอ่ะ
เหยียบซ้ายมือตัวเองครับ
ตรงไหนนั่ง
ให้หนูขยับเข้าไปในใจเลยได้ไหม
ก็ได้ครับ
เบาเบา
เลยครับ
พอไหม
สีส้มมาซ้ายก็ได้นะครับ
บังครับอย่าบังนะ
ขาดใครว่าลองเช็ค
นู่นน่ะยังอยู่ในรถอ่ะ
ธันวาไงอยู่โรงพยาบาล
ธันวาปิงมือมาแล้ว
ว่า
ใครอยู่ในรถอ่ะ
อ๋อขอโทษทีเขาเห็นเสื้อขาวเหมือนกัน
เอาเยอะๆ
จัดเลย
เฮ้ยสีปังอะไรอ่ะ
บางตายจัดเลยตามเพื่อนดิ
พี่ชาบูเหยียบ
เสียพี่เราโดนกลืนพี่เราโดนกลืนหรอ
ไม่ใช่
บอกให้รีเพื่อนบอกให้รีเพื่อน
ห้าพยัคฆ์เมื่อกี้โกมูลืมปลดเข็มขัดเลยลงรถไม่ได้แต่ไม่มีอะไร
รถมันเต็ม
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เออปล่อยมันเถอะถ่ายรูปก่อน
ธันวาไม่มาเลยอยู่โรงพยาบาล
น้องค่ะน้องไม่ได้น้องอ่ะ
มันอยากถ่ายนะนั่นน่ะมันทรงอยากถ่ายเลยนะคนนั้นน่ะ
แล้วน้องมันอยากถ่ายจัดเลย
อุ้ย
โอ้โห
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หัวไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยนี่เปิดนะเนี่ย
บังข้าวจานนี่บัง
ไปหาซื้อเอง
เหลือท่านว่ามากับมาก่อนเร็ว
ผมจะตาย
กูไม่มี
ชิบหาย เอางี้พี่ชื่ออะไรนะที่ผมเรียกพี่ว่าเถ่าอ่ะพี่ชื่ออะไรนะ
พี่มีข้าวหรือเปล่า
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่อโอนชื่อโอนชื่อโอน
เอาข้าวมาจานหน่อยพี่
ไปถ่ายเขาอีก
ไอ้โก้ไปถ่ายเขามานี่ดิ
พี่บาวพี่บาว
ไอ้ห่าเนี่ย
เอาได้
พี่ถุยขอข้าวหน่อย
เฟรมเปลี่ยนเดี๋ยวเฟรมมันเปลี่ยนได้ดิ
เน่ผมให้
แล้วเหรอ
ใช่
thank you ครับ thank you thank you
มีคนมาไหมครับ
ขอบคุณพี่เขายังขอบคุณพี่เขายัง
ธันวามายัง
ขอบคุณแล้ว
คนนึงเหลือคนนึง
เขาปิงเยอะนิดหนึ่งครับรอเขานิดหนึ่งนะ
เอาเขายังไม่มาใช่ไหม
มันมาได้ไหมล่ะ
ปิงก็ไม่เท่าไหร่ครับปิงแค่40,000เอง
เราแห่ไปรับ
ใช่ครับปิง40,000ครับใจเย็นนะ
โอ้โหถ้ามันมาไม่ได้ก็ตายไปเลย
อุ้ยสงสารน้องเดี๋ยวตัดแปะเอาได้ไหมอ่ะ
มัน10 นาทีแล้ว
ตัดแปะเอาได้ไหมอ่ะ
เกรงใจเขาด้วยที่เขารออยู่ถ่ายเลย
ถ่ายเลยก็ได้ครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ถ่ายเลยครับ
หนึ่ง
ไหนเบาหน่อย
ใครเป๊กอะไรอ่ะ
อีกรูปนะครับ
พี่เบาๆดิเดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง
ไอ้นายไม่ออโต้
ซ้ำโอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับพี่อ้น
พี่
อ้นพี่อ้นมีคนหาพี่อ้น
ครับ
อยู่นี่ครับสนุกมาก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรา
Thank you thank you thank you
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแยกสเกลแยกสเกลเลยแยกสเกล
บัฟใครไปขอโทษนะคะบัฟใครไปขอโทษนะ
แยกสเกล
ขอโทษนะพี่ขอ
ขอโทษนะคะบัฟใครไปขอโทษนะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษนะคะ
ไอ้เหี้ยบักไปแล้ว
ถ่ายส้นสูงแต่โดนคีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่าด่าดูดิดูดิ
พี่ดำ
แต่แพ้นะแต่แพ้พี่ตุ๋ย
พี่ดำหมดหัวใจอีกแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
พี่สาว
ด็อกด็อก
เจอพี่ตุ๋ยผม
เก่งมากน้องเก่งด็อกดอทเออเก่งมากน้องเก่งเก่งเก่ง
มาเจอกับ
เราอะแข็งสุด ครับครับ
โทษด้วยครับถ้าบัฟอะไร
ครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บับ
สวย
แมนเอ้ยเอ้ย
โหดมากฆ่าสังเวยได้ยอมรับ respect
ไหว มาดี
วันจอดใครเอารถอะครับ
ปาจี้
ครับ
ขอโทษนะคะ
ไม่ได้จบว่าไงอ่ะ
ผมครับผม
อะไร
ส่งเท่าไหร่
อะไรไม่บอก
ไปด้วยได้หรือเปล่า
ไอ้ทว่ามาอยู่ไหนอ่ะ
ว่างครับรถหลังว่าง
คันไหน
แต่ว่าใน
ธันวาอยู่สอนอ
ฝากระโปรงนะ
ครับธันวาอยู่สอนอไปรับมันหน่อยไปรับมัน
ไปรับรถใครว่างไปรับธันวาหน่อย
ไม่มีรถว่างมีแต่หัวใจที่ว่างได้ป่ะ
ไปรับท่าน
ไปเอาจากบอสเดอร์ไปเอากับบอสเองนะเนี่ยเอา GDP
อุ้ยโทษป้าป้าหนูขอโทษ
ตีให้เขาเราด้วย
ตีให้ด้วย
เดี๋ยวรถนั้นหลบหลบกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราติด
พี่ช้างอยู่ไหนเนี่ย
ดีนะ
เวทันวาในจี
แล้วดิ
ถ้าสูงช่วยโอ้โหวันนี้ส้นสูงช่วยเยอะบ้างเลย
นักข่าวแปะส่งรูปให้นักข่าวด้วยดินักข่าวแปะรูป
นักข่าวครับที่ถ่ายไปเมื่อกี้ฝากแปะคนในติดเทรนให้หน่อยได้ไหมครับ
คนที่อยู่ที่โรงพยาบาล
คนหัววะ
เขาไม่อยากแย่งรถเองเลยวะ
แปะแปะหน่อยแปะหน่อย
ตำรวจ
แปะใหญ่ๆเลยแปะ
มาส่งมาทุกคนให้ผมเลยแปะตรงนี้ส่งมาหมดทุกคนเลย
จู้นะหมอปรับนบี2 คูณ 2แล้วนบีก็บอกไม่ก็แบบ
ผมรู้
กดดีแล้วแต่ว่า
ไม่สนใจหรอก
หมอชุบอ่ะเอ้ยไม่ใช่หมอชุบเพื่อนชุบหมอก็เลยโทรตามบอกว่าเบอร์นี้นะครับแบบเพื่อนย้าย
ใครดูดอะไรกันมา
เขานัวอะไรกันวะนั่นแหละแล้วเราก็เลยบอกหมอว่าหมอครับหนูไม่มีตังค์
แล้วรวมไหนบ้างนะครับ
น้ำเปิดเป๋าก่อนเปิดเป๋าก่อน
แต่ดูตามแชทก่อน